สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีคันตีเหยื่อปลอมมาแนะนำพี่ๆอีกแล้ว ผมเชื่อว่าพี่ๆหลายๆคนน่าจะรู้จักกับคันรุ่นนี้ กันเป็นอย่างดีพอสมควรแล้วนะครับสำหรับเจ้าคัน JINADA G WING นะครับมีด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่นที่เข้ามาในร้านวันนี้นะครับก็เป็นคันตีเหยื่อปลอมเอ่องานกระพงงานกระสูบนะครับงานเคาะปลั๊กนะครับเข้ามาให้พี่ได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ spinning นะครับมีด้วยกันทั้งหมดสอง weight bait casting มีด้วยกันหนึ่ง weight ให้เลือกนะครับจับ กับเจ้าคัน JINADA G WING นะครับเดี๋ยวเรามาแกะคันให้พี่ๆได้ชมกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าคัน G WING ตัวนี้นะครับมีให้พี่ได้เลือกเนี่ยนะครับ spinning สองรุ่นนะครับ bait casting หนึ่งรุ่นนะครับ นี่นะครับพี่ๆครับคัน JINADA G WING นะครับ มีให้พี่ๆได้เลือกกันทั้งหมดสามรุ่นนะครับก็คือ spinning สองรุ่นแล้วก็ bait casting หนึ่งรุ่นนะครับ spinning เนี่ยนะครับจะมีความยาวที่หกฟุตห้านะครับรุ่นแรกเนี่ยจะเป็น weight light นะครับ Extra Fast ปลาย Solid นะครับ weight สี่ขีดแปดน้ำหนักเจ็ดสิบเจ็ดกรัมนะครับตัวนี้น้ำหนักเจ็ดสิบเจ็ดกรัม Resist Fuji Guide Fuji ซิลิคอนนะครับหรือ Guide Sic นะครับ silicon carbide K Guide สวยๆเลยนะครับ ด้ามก๊อกทรงพุดเดิ้ล foregrip ออกแบบสวยงามครับ นี่นะครับ G WING Spinning หกฟุตห้านะครับ weight light นะครับ สี่ขีดแปด Extra Fast เป็นปลาย solid นะครับสำหรับงานยกกระดี่ยกกาแลนนะครับ micro jig นะครับกระดี่ไมโครนะครับขนาด สองจุดห้า กรัม สามจุดห้า กรัมนะครับงานกระพงกงรุ่นนะครับตัวนี้สวยๆเลย นะครับ weight สี่ขีดแปด นี่เป็นคันรุ่นแรกที่ทำออกมานะครับสำหรับพี่ๆชาวกระพงโดยเฉพาะนะครับอีกสองรุ่นเนี่ยนะครับออกแบบและผลิตตามมานะครับนั่นก็คือ weight ห้าขีดสิบทั้ง bait และ spin นะครับ spinning นะครับก็จะเป็นด้ามก๊อกนะครับตัวนี้นะครับ weight medium light นะครับห้าขีดสิบน้ำหนักนะครับทั้งสองรุ่นนะครับ bait casting และ spinning นะครับใน weight ห้าขีดสิบเนี่ยจะหนักอยู่ที่แปดสิบห้ากรัมนะครับ ความยาวที่หกฟุตห้า นะครับ ตัว spinning เนี่ยนะครับจะเป็น weight medium light นะครับส่วน bait casting จะเป็น weight light นะครับตัวนี้ห้าขีดสิบนะครับ bait casting เนี่ยนะครับจะเป็น โฟม อี วี เอ นะครับด้ามจับจะเป็นโฟม อี วี เอ Puddle นะครับถ้าเป็น spinning ก็จะเป็นตัวด้ามก๊อก Puddle นะครับจะแตกต่างกันน้ำหนักทั้งสองรุ่นนี้นะครับแปดสิบห้ากรัมนะครับถ้าเป็นตัวนะครับปลาย solid นะครับรุ่นแรกเนี่ยน้ำหนักจะเบามากอยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ดกรัมนะครับอันนี้ก็ วางขายมานานแล้วนะครับวันนี้สินค้าเข้าพร้อมกันนะครับเลยต้องถือโอกาสเอามาแนะนำให้พี่ๆนะครับนักตกปลาได้เลือกหาไปใช้กันนะครับบอกกันอีกทีหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นงานช่อนงานกระสูบงานกระพงนะครับก็มีให้พี่ได้เลือกใช้กันเอาไปเคาะปลั๊กนะครับตีริวกินะครับดีคอนแทคนะครับยูรามิกินะครับหรือเหยื่ออื่นๆที่ในขนาดเท่าๆกันไม่ว่าจะเป็นห้ากรัมนะครับเจ็ดหรือว่านะครับ สามจุดห้า กรัมนะครับสี่กรัมนะครับประมาณนี้ให้พี่ๆได้เอาไปเคาะปลั๊กกัน นะครับสำหรับเจ้าคัน G-Wing ตัวนี้มีให้พี่ได้เลือกซื้อกันแล้วนะครับสามรุ่นนะครับสอง weight นะครับหนึ่งปลาย solid นะครับเอาไปเลือกใช้ตามความชอบของหน้างานได้เลยคันเนี่ยนะครับไม่ย้วยไม่ยวบนะครับคันเนี่ยจะตึงๆด้วยซ้ำนะครับพี่ๆครับคันเนี่ยตึงๆเลยนะครับ นี่เดี๋ยวให้พี่ๆได้ดูกันนะครับเดี๋ยวให้พี่ๆได้ดูตัวนี้เป็นปลาย solid นะครับปลายจะเรียวเล็กมากๆนะครับเนี่ยคันเนี่ยเด้งๆเลย คันเนี่ยเด้งๆเลยนะครับปลาย solid นะครับส่วนถ้าเป็นปลาย ธรรมดานะครับเป็นปลายเต็มปลายกาไฟเนี่ยนะครับให้เห็นถึงความแตกต่างกันสักนิดนึงนะครับนี่ นะครับให้เห็นถึงความแตกต่างกันสักนิดนึงจะเห็นได้ว่า ปลายเนี่ยนะครับ จะใหญ่กว่านิดนึงนะครับปลาย solid จะเล็กหน่อยนะครับปลาย solid เนี่ยก็จะเพิ่มนะครับแรงดีดนะครับแรงยกให้กับตัวเหยื่อเล็กๆสักนิดนึงนะครับให้ออก action ได้ดีขึ้นนิดนึงนะครับตรงงานกระพงไม่ว่าจะเป็นงาน micro jig หรือว่ากระดี่ไมโครนะครับตัวนี้ ให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับปลายเรียวเล็กนะครับการออกแบบนะครับสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะครับ พี่ๆที่ตีกระพงนะครับน่าจะทราบกันดีนะครับเพราะว่าตัวนี้มีคลิปรีวิวนะครับการตกปลากระพงเนี่ยนะครับให้เห็นถึง power lift นะครับ ให้กับพี่ๆได้รับชมกันอยู่แล้วตัวนี้ นี่นะครับกับคัน G-Wing นะครับถ้าพี่ๆต้องการปลายเต็มก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเอาไปเคาะปลั๊กนะครับตีกบยางปลาช่อนก็ได้นะครับหรือว่าจะเดินหนอนก็ได้นะครับตีลิ้วกิดีคอนแทคนะครับได้หมดเลยทั้งสองรุ่นนะครับพี่ๆก็เลือกใช้ตามความชอบของหน้างานได้เลยนะครับก็วันนี้เอามาแนะนำให้กับพี่ๆนะครับได้รับชมกันสำหรับเจ้าคัน JINADA G WING นะครับมีให้เลือกทั้งหมดสามรุ่นนะครับสอง weight นะครับทั้ง bait และ spin พี่ๆที่สนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับทางร้านมีบริการจัดส่งให้นะครับสำหรับเจ้าคัน G-Wing ตัวนี้นะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ